เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube ช่องฟังเด็กคุย และ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ชาคอนป.3/3 เลขที่ 1 รัชตพิริยวรคุณโรงเรียนชลวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนริศราพัทรปานนท์ชื่อเล่นชื่อหยกอยู่โรงเรียนสากลศึกษาบางบัวทองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟอร์กี้ครับ อยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์พิทยาครับ 7 ขวบครับ
บอกเรื่องของตัวเอง 2 เรื่องจริง 1 เรื่องไม่จริง
เพื่อนๆเนี่ยอาจจะซ่อนเรื่องที่ไม่จริงเป็นเรื่องที่1 2หรือ3ก็ได้แต่อย่าบอกให้ใครรู้นะต้องให้เพื่อนๆทายกันเองแหละ
มีหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องไม่จริง บ้านเบนมีจิ้งจก เรื่องที่สองคือ บ้านเบนมีแมว เรื่องที่สามคือ บ้านเบนมีหมาจิ้งจอก เพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะที่เป็นเรื่องไม่จริงนะ แปลกๆเปล่า
เอาหมาจิ้งจอกเหรอนึกว่าหมาจิ้งจกซะอีก
โอ้ย
3ครับ
บอกว่าบ้านมีแมวแน่นอนเป็นเรื่องไม่จริงหรอกเรื่องที่สอง
ครับ
สามค่ะ
โบ๊ทเอาเรื่องที่1แล้วกันบ้านมีจิ้งจกไม่มีหรอกบ้านเบนไหนเบนเฉลยหน่อยสิว่าเรื่องไหนคือเรื่องไม่จริงอ่ะอยากรู้แล้ว
งั้น เบนเฉลยเลยนะ เรื่องที่ไม่จริงก็คือเรื่องที่ สามนั่นเอง บ้านเบนมีหมาจิ้งจอกจะไปมีได้ยังไงครับ
โอ้ย ผิดอ่ะ
หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกนี่เอง
หมาจิ้งจอกต้องอยู่ในภูเขาเท่านั้น
เดี๋ยว
ถ้าพี่เบนมีหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกคงกินพี่เบนไปแล้ว
เบนก็จะไม่ได้มาออกรายการนี้แล้วเพราะเบนโดนกินเข้าไปแล้ว
เนี่ย หมาจิ้งจอกมันแทะขาเบนซ์ไปแล้วไงตอนนี้เบนซ์ไม่มีขาจะบอกให้
เฮ้ยใช่หรอ
ลองก้มไปดูซิมีขาหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยว
ด้วยหยุดขับไม่ได้
โอ้โห
ไหวไหมจะขาดใจไหมเนี่ย
โอเคครับ
โอเคโอเคมา
เรื่อง ที่หนึ่งมีน้องสองคนเรื่องที่สองมี แมวสองตัวเรื่องที่สาม เลี้ยงปลาครับ
เรื่องไหนเอ่ยเป็นเรื่องไม่จริงเพื่อนๆช่วยกันทายหน่อยเร็ว
สองค่ะ
ป๊อกเลือกเรื่องที่หนึ่งดีกว่ามีน้องสองคนเป็นเรื่องไม่จริง
2ครับ
งั้นเบนเลือกเรื่องที่สามแล้วกันดีกว่านะ
นั่นน่ะสิโบ๊ทก็ว่าจะเรื่องที่3เหมือนกันมีปลา50ตัวจะเป็นไปได้ยังไงมั่วหินน้องชาคอนเฉลยหน่อยสิ
เรื่องที่สามถูกต้องครับแต่ไม่เลี้ยงแมวสองตัวไม่มีน้องครับ
แสดงว่าเรื่องไม่จริงก็2เรื่องอะสิ
ครับ
มั่วแล้วน้องชาคอนต้องเรื่องไม่จริงแค่เรื่องเดียวนะ
วันนี้เลือกข้อสามผิด
เอาโถเอ้ย เลี้ยงปลา50ตัวจริงเหรอน้องชาคอน
จริงครับอาหารนกยูงครับ
โอ้
แล้วรู้ได้ยังไงมันมี50ตัว
จับปลามาทีละ50ครับเลี้ยงไว้เฉยๆครับเวลายุงออกไข่ก็จะได้กินไข่ยุง
ได้กินไข่ยุง
เริ่มไปแปลกๆนะ
หมายถึงลูกน้ำหรอครับ
ยุงมันต้องออกลูกในน้ำนิ่งบ่อปลาน้ำนิ่ง
ให้ปลาหางนกยุงกินไข่ยุงหรือว่าชาคอนจะกินไข่ยุงอ่ะ
ให้ปลาหางนกยุงกินครับ
อ๋อคือคนก็งงนึกว่าน้องชาคอนจะเอาไข่ปลานกยุงมากินตรงใจหมดเลย
หมายถึงไข่ของยุงครับ
อ๋อ
เรื่องที่หนึ่งคือ
เล่นเปียโนเป็นไหมครับ ข้อสอง คุณแม่เป็นช่างแต่งหน้าข้อสามตัดผมเองได้
ทุกคนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงของน้องเฟอร์กี้อันเนี้ย
สามครับ
น่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งแน่นอน
สามค่ะ
เบนเลือกเรื่องที่สาม
นั้นโบ๊ทเอาเรื่องที่สามเหมือนกันตัดผมเองได้มันจะเท่เกินไปแล้ว
ยังไงก็สามแน่นอน
ป๊อกว่าหนึ่งป๊อกว่าหนึ่งเชื่อป๊อก
ไหนน้องเฟอร์กี้เฉลยหน่อยครับ
เฉลยข้อสามตัดผมเองไม่ได้
เย้ ข้อสาม
เย้เบนถูก
โอ้ยตอบผิดคือจริงๆแล้วตัดผมเองไม่ได้นั่นเอง
น้องเฟอร์กี้เล่นเปียโนด้วยเหรอครับ
เล่นเป็นครับมีเปียโนข้างบนด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเรียนมานานหรือยังครับน้องเฟอร์กี้เรียนตั้งแต่กี่ขวบเนี่ย
7 ขวบถึง7 ขวบครึ่งครับยังเรียนอยู่ครับ
แล้วที่บอกว่าคุณแม่เป็นช่างแต่งหน้านี่ยังไงเหรอครับเล่าให้ฟังหน่อยสิรับแต่งหน้าให้คนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ของแม่ Makeup and Hair by อัญญา
อ๋อชื่อร้าน
เรื่องที่หนึ่งหนูเคยวิ่งรอบสนาม เรื่องที่สองหนูเคยล้างจาน เรื่องที่สาม หนูชอบพี่ป๊อก
จริงแน่นอนเรื่องนี้ป๊อกฟันธงเลย confirm ว่าเป็นเรื่องจริง
เรื่องที่สามไม่จริงแน่หนูเชื่อ
น้องชาคอนว่าไงน้องชาคอนว่าเรื่องไหน
เรื่องที่สามหนูว่าไม่จริงแน่หนูเชื่อ
เบนเหรอเบนขำตั้งแต่ฟังจบแล้วเบนเลือกเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามครับ
แต่ป๊อกคิดว่าเรื่องที่หนึ่งมากกว่าที่เป็นเรื่องไม่จริงอ่ะวิ่งรอบสนามไม่เชื่อหรอก
โอ้ก็เรื่องที่สามเหมือนกันน่ะ
อ่ะมาเฉลยกันเลยดีกว่าอยากรู้แล้ว
สิน้องโยก
เรื่องที่สามไม่จริงค่ะ
เย้
โอ้ย
เบนถูก
มันแน่
มีใครรักป๊อกเลยอ่ะเศร้าอ่ะคือร้องไห้ดีกว่า แย่เว้ยอ่ะ ป๊อกออกจะหล่อเท่ขนาดนี้ทำไมไม่ชอบป๊อกอ่ะเสียจุยเสียจุย
น่าสงสารเขานะครับเนี่ยคนคนนี้
เสียใจครับไม่ใช่เสียจุย
เอาเหรอ ว้าเสียใจเลยอ่ะ
วิ่งตอนไหนอ่ะทำไมต้องวิ่งด้วยอ่ะ
ไม่ตอนป.3 เขาเคยให้ฝึกวิ่งค่ะทั้งระดับชั้นป.3 โดนวิ่งหมดเลยค่ะ
อ๋อแล้วสนามใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ประมาณเท่าโรงอาหารนะคะ
โอ้โหต้องเหนื่อยมากแน่เลยอ่ะไม่เป็นลมหรอ
ไม่ค่ะ
เป็นลมก็ดีดีเย็นดี
เป็นลมคืออยู่ๆหลับครับลมมันอาจจะเป็นโรคหัวใจก็ได้
หลับ
เอาเหรอเอาเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หัวชะมัดแล้วที่บอกว่าล้างจานนี่ช่วยคุณแม่ล้างจานที่บ้านบ่อยหรือเปล่าครับน้องโยก
บ่อยค่ะผัดเวรกับมุกค่ะสมมติว่าวันจันทร์เวรหนูล้างจานหนูก็ล้างจานไป ส่วนวันอังคารก็เป็นของมุกแล้วก็สลับกันไปอย่างนี้ค่ะ
โหถ้าเป็นป๊อกป๊อกคงไม่ล้างหรอกมั้งดีไม่ดีจะใช้เบนซ์กับโบ๊ทล้างหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยป๊อกไม่ใช้จานเลยป๊อกใช้มือหยิบเอาเลยบางทีป๊อกก็ใช้ใบตองแทนจานข้าว
ขนาดนั้น
ล้างหรือยังอะล้างไม่ตรงหรือยัง
มาฟังเรื่องของป๊อกกันดีกว่าเพราะป๊อกก็มีเรื่องมาเล่าเหมือนกันนะ
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงเรื่องที่หนึ่งของป๊อกก็คือหนึ่งป๊อกเคยขอเงินแม่ไปซื้อขนมเรื่องที่สองป๊อกไม่เคยขอเงินจากพ่อได้เลยเอ๊ะจริงหรือเปล่านะเรื่องที่สามป๊อกไม่ชอบเวลาที่คุณแม่ไม่ให้เงินไปซื้อของเล่นเอ๊ะเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงฟังทันปะเอ่ย <laughs> งงแน่เลย
สองค่ะ
เบนก็ว่าสองนะ
สองครับ
โบ๊ทลอกก็ได้สองเหมือนกันน่ะ
เรื่องที่สองครับ
หุยตามกันหมดเลยนะสองอ่ะ
ใช่
หุยถ้างั้นต้องมาดูแล้วแหละว่าจะถูกกันหรือเปล่าอาจจะผิดก็ได้นะ เรื่องที่ไม่จริงก็คือหนึ่งสองสามชวบเรื่องที่สองนั่นเอง
โอ้
เอ
สองจริงด้วย
๊ ถูกกันทุกคนเลย
<laughs> ป๊อกไม่เคยขอเงินจากพ่อได้เลยอ่ะ
เมื่อตะกี้ป๊อกกับพูดถึงเรื่องการขอเงินใช่ไหม แล้วเพื่อนๆล่ะ ขอเงินจากใครเป็นประจำล่ะครับเริ่มจากชาคอนเลย
พ่อแม่ครับแม่ให้เงินเอามาเก็บแล้วเลยก็ของ่ายมากที่สุดของแม่
ขอแล้วเอามาเก็บออมเอาไว้อย่างเงี้ยหรอใช่เปล่าชาคอน
ใช่ครับ
ก็ พ่อแม่จะให้เองค่ะไม่ต้องขอเลย
หุยดีจังอ่ะป๊อกก็ไม่เคยขอเลยใช้ขโมยเอา
โอ้โห
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ไม่ได้ขอเงินบ่อยครับ ไม่ได้ขอครับ คุณแม่ให้เอง
แล้วถ้าเกิดน้องเฟอร์กี้อยากได้เพิ่มมาจะขอใครอ่ะอยากได้เงินเพิ่มอ่ะ
แม่ครับ ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับ แม่รวยครับ แม่รวยครับ
แม่รวยเหรอ
โอ้ใครก็ชอบนะเนี่ย เวลาไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่อะมีไหมที่ขอแล้วไม่ได้เงินน่ะ
มีครับไม่สนใจครับไม่สนใจเงิน
แล้วสนใจอะไรอ่ะไม่สนใจเงินอ่ะ
สนใจขนมที่ครูแจก
ก็ เอาหนมที่โรงเรียนค่ะ เวลามีได้ทำอะไรถ้าทำได้มีก็จะให้หนมค่ะ
โอ้ยใจดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยบอกมิตรว่าเอาหนมให้ป๊อกมั่งจีได้เปล่า
ก็ไปเรียนโรงเรียนหนูก่อน
สมัครเข้าไปก่อนโอ้น้องเฟอร์กี้กำลังเอาเงินมาโชว์
มีโปรยเงินโชว์ด้วยอ่ะ
โปรยเงินโปรยเงินรวยจริงๆเลยคนคนนี้
มันเงินจริงหรือเปล่าไหนขอดูชัดๆหน่อยสิ
โอ้โห เงิน
แบงค์จริงหรือเปล่าแบงค์จริงปะเนี่ย
โอ้
อุ้ยแบงค์จริงด้วยอ่ะ
ขอเงินพ่อแม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะได้วันละ100 100ไว้ใช้2 วันค่ะหนูกับมุกแบ่งกันคนละ50ค่ะแล้ว
อ๋อ
5 บาทแต่ละวันค่ะ
ของหนูบางทีก็20บางทีก็10ครับ
10 บาทมันจะไปซื้ออะไรได้บ้างอ่ะชาคอน
ขนมที่โรงเรียนไงครับ
หนู1 บาทก็ยังซื้อได้นะ
อุ้ยใช่เหรอ1 บาทมันซื้ออะไรได้อ่ะ
ซื้อน้ำแข็งเปล่าค่ะ
แข็ง1 บาทนี่ขายด้วยหรอ
เอามาทำอะไรอะครับน้ำแข็งเปล่า
เอามากินแก้ร้อนครับ
แล้วมันที่โรงเรียนมันมีอะไรถูกกว่า1 บาทบ้างไหมมีเปล่า
ไม่มีค่ะป๊อบอยากกินของฟรี
หุยรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าดูจากพุงพี่ป๊อปพี่ป๊อปมีห่วงยางประจำกาย
ว้าย ก็ป๊อกเพิ่งไปว่ายน้ำมาแหมก็ป๊อกก็ขอเงินใครไม่ได้เลยนี่นาก็เลยต้องกินของฟรีอะจี
ได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่อ่ะ
10 บาทครับ
10 บาทหรอพอเปล่าวะ
พอครับ
ไม่ซื้ออะไรเลยครับเอามาเก็บไว้อย่างเดียวครับ
ปุกออมสินครับ
โหแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เงินมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอามาเก็บออมไว้แน่เลยมันตัวอะไรอ่ะมันเหมือนน้องชายป๊อกเลย
หน้าเหมือนป๊อกเลยอ่ะ
เมื่อกี้ป๊อกนึกว่ารูปลิงซะอีกนั่นคือกระปุกออมสินเหรอ เอามาให้ป๊อกทุบซะดีๆมีกี่บาทในนั้นน่ะ
มีใครเอาไปฝากธนาคารบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ปากค่ะ
ไม่เคยครับ พี่ผมบอกว่าจะเอาเงินไปฝากที่ธนาคารพี่ผมก็ไม่ได้เอา
หรือจะเอามาฝากที่ป๊อกก็ได้นะเพื่อนๆถ้ามีเงินแล้วก็เอามาฝากป๊อกได้นะ
จะไม่มีวันเอาไปฝากครับ
<laughs> ทำไมเนี่ยทำไมไม่เชื่อใจป๊อกหรอ
พี่ป๊อปบอกว่าจะทุบกระปุกออมสินพวกหนู
เขารู้ก็หมดแล้ว
ของหนูอะทุบไม่ได้ไม่นั้นอะหนูโกรธแน่
ว้าอดเลยเนี่ย
ผมจะเอาไปฝากกับป๊อกครับ
ระวังโดนขโมยนะ
โอ้ยไม่ไว้ใจป๊อกเหรอป๊อกไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยแค่เอาไปซื้อขนมกินเองนะ
เชื่อไม่ได้เลย
ทุบกับ
แต่เพื่อนๆดีเนาะรู้จักประหยัดอดออมด้วยเนาะเบ๊นโบ๊ทว่าเปล่า
นั่นน่ะสิทุกคนมันเด็กดีมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยอย่ามาเลียนแบบป๊อกนะป๊อกไม่ค่อยประหยัดเลยอ่ะมีตังก็ใช้จ่ายซื้อขนมซื้อของเล่นหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะต้องรู้จักประหยัดอดออมนะดีแล้ว <laughs> วันนี้เพื่อนๆเราก็ได้ความเห็นจากเพื่อนๆเยอะเลยเนาะเบ๊นโบ๊ทว่าเปล่า
นั่นน่ะสิ
ใช่ มีทั้งขอเงินจากคุณพ่อหรือจากคุณแม่ด้วย พี่เบ้นขอฝากให้เพื่อนๆติดตามชมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยด้วยนะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย วันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายแล้วเจอกัน เจอกันใหม่บ๊ายบาย
เจอกันนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยาฮู
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ